สวัสดีครับ ผมนายพงศพัฒน์ลิมนิรมนชื่อเล่นชื่อบอมจากวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ศูนย์การเรียนรางน้ำครับ ผมเป็น MC เซิร์ฟหมายเลข 30 นะครับผม วันนี้นะครับงงสิครับว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์การค้า JJ Mall ครับผมหรือจตุจักรนั่นเอง ผมจะพาทัวร์ครับว่าจตุจักรมีอะไรน่าเที่ยวบ้างครับ ตามมาเลยดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงโซนเลี้ยงสัตว์นะครับ มาเดินดูดีกว่าครับ โซนเลี้ยงสัตว์ตรงนี้ก็คือจตุจักรพลาซ่าครับโซน A ซอย 8 นะครับผม ตอนนี้มีขายสัตว์มากมายนะครับผมสุนัขหรืออะไรต่างๆ อุปกรณ์สัตว์ครับ มาเดินดูดีกว่าครับ
คอม
ตัวขาวๆนี่ว่าหลายหมื่นอยู่นะ
นี่ครับผม
คอมสีขาว อันนี้น่า
แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ประมาณ 20,000
เราเข้ามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ
เรามันแบบ
ครับผมมาถึงตรงโซนอุปกรณ์ขายสุนัขนะครับ มาดูดีกว่าครับ อย่างเช่นนะครับร้านนี้ครับผม ก็จะขายของมากมายครับผม อย่างเช่นเสื้อผ้าสุนัขครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับผม โปรโมทเลยครับ ชื่อร้านนะครับ อย่าลืมนะครับ
มาจากไหนเอ่ย
อยู่ซอย A เอ้ยอะไรนะโซน A เหรอครับ อยู่โซน A ซอย 8 นะครับผม เจ้าของร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อโจ้ค่ะ
อ๋อ พี่โจครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อดีกว่าครับ
มาจากไหนอ่ะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าร้านอมิวนะครับ มาถามเจ้าของร้านดีกว่าว่าร้านอมิวมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับป้าครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าชื่ออะไรครับผม
ชื่อคงจังค่ะ
ป้าคงจันทร์ร้านนี้มีอะไรบ้างครับป้า
ค่ะ ก็มีนาฬิกา modern หลายอย่างนะคะซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสิ่งแบบแปลกๆใหม่ๆเพราะร้านเราจะขายสิ่งที่ไม่เหมือนกับคนอื่นเขาค่ะ
จริงครับ ดูครับนาฬิกา สวยๆมากเลย เปิดมานานแล้วนะครับร้านนี้
เปิดได้ประมาณเกือบปีแล้วค่ะ
อ๋อครับผม แล้วนี่ ขายอยู่โซนนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ค่ะขายอยู่โซนนี้ค่ะ
เปิดกี่โมงเหรอครับผม
เปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันจันทร์นะคะค่ะ
เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์
ค่ะ ค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึงประมาณ4โมงเย็นนะคะเป็นวันธรรมดาถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดตั้งแต่9โมงเช้าแล้วก็ปิด6โมงเย็นค่ะ
อ๋อครับผมร้านอามิวนะครับผม
Amuse ค่ะ
อ๋อครับผมนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรอบๆเลย ครับผมเวลาของผมก็หมดลงแล้วครับ เนื่องจากว่า เวลาที่กำกับไม้ผมว่าน้อยมาก จริงๆผมอยากจะพาเที่ยวมากกว่านี้นะครับ ผมพาเที่ยวได้แค่จตุจักรพลาซ่าแค่นั้นเอง รถไฟใกล้จะมาแล้วครับผมก็ขอลาอย่าลืมนะครับ ผม MC หมายเลข30นะครับผม เดี๋ยวผมต้องรีบขึ้นรถไฟกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ